สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านค่ะ วันนี้ดิฉันก็นำความน่ารักของน้องอลิสนะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ น้องน่ารักไหมคะ เห็นน้องไหมคะ น้องจะเรียกร้องความสนใจก็จะนอนหงายลักษณะนี้นะคะ ให้ดิฉันไปหยอกนะคะ ถ้าดิฉันไปหยอกเขาไม่ถูกที่นะคะ เอามือไปจับพุงเขานะคะ เขาจะจัดการทันทีเลยนะคะ อี พี นี้นะคะเราก็เปิดตัวด้วยความน่ารักของน้องอลิสกันนะคะ นี่เห็นไหมเขาจัดการแล้วเขาจัดการแล้ว แต่ดิฉันจะนำความรู้นะคะ เกี่ยวกับทางด้านพัสดุนะคะ ซึ่งจะเป็นหลักสูตรที่จะสอบในเร็วๆนี้นะคะ ก็คือสอบวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ก็คือหลักสูตรของ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม แล้วก็หลักสูตร ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ดิฉันจะนำหลักสูตรของ ซี สอง นะคะ ที่จะสอบวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้นะคะ มาให้เพื่อนๆนะคะ ได้ไปอ่านแล้วก็ได้ไป เอ่อเก็งนะคะ ในวิชาที่เขาจะสอบกันนะคะ สำหรับหลักสูตร ซี สอง นะคะ จะเป็นหลักสูตรหัวหน้าเจ้าหน้าที่ ระดับกลางนะคะ Intermediate Senior Officer Course นะคะ จำนวนชั่วโมงที่พวกเราได้เรียนกันทั้งหมดนะคะ ก็จะมี หนึ่งร้อยสามสิบห้า ชั่วโมงนะคะ ประกอบด้วยวิชาทั้งหมดนะคะ จะมีวิชาทั้งหมดนะคะ ห้าสิบหก วิชานะคะ ประกอบด้วยวิชาบังคับนะคะ จำนวน สามสิบหก วิชานะคะ แล้วก็วิชาเฉพาะนะคะ จำนวน ยี่สิบ วิชานะคะ ก็จะแบ่งการเรียนเป็นดังนี้นะคะ หมวดที่หนึ่งนะคะ หมวดการเรียนการสอนนะคะ จำนวน ยี่สิบแปด วิชานะคะ ก็แบ่งเป็นกลุ่มวิชาความรู้ ด้านกฎหมายระเบียบและข้อบังคับนะคะ จะประกอบด้วยนะคะ จำนวนวิชา สิบหก วิชานะคะ มีวิชาอะไรบ้างนะคะ มีพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ วิชาที่สามนะคะ บัญชีราคามาตรฐานครุภัณฑ์บัญชีมาตรฐานสิ่งก่อสร้าง วิชาที่สี่นะคะ ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการบริหารงานของส่วนราชการ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วิชาที่ห้านะคะ จะเป็นวิชา ระบบการบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ จี เอฟ เอ็ม เอส นะคะ วิชาที่หกก็จะเป็นวิชาพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและการปราบปรามการทุจริต พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ วิชาที่เจ็ดนะคะ จะเป็นพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พศสองพันห้าร้อย สามสิบเก้า วิชาที่แปดนะคะ จะเป็นระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการให้หรือรับของขวัญของเจ้าหน้าที่ของรัฐ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ วิชาที่เก้านะคะ ระเบียบว่าด้วยการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง วิชาที่สิบนะคะ พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ ต่อไปวิชาที่สิบเอ็ดนะคะ พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ ต่อไปจะเป็นวิชาที่สิบสองนะคะ ข้อสังเกตจากการตรวจสอบของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะคะ วิชาที่สิบสามนะคะ ก็จะเป็นวิชาพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ แล้วก็วิชาที่สิบสี่นะคะ จะเป็นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่เกี่ยวข้องกับการพัสดุ วิชาที่สิบห้านะคะ จะเป็นพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อไปจะเป็นวิชาที่สิบหกนะคะ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปก็จะเป็นหมวดวิชาความรู้ทางด้านการบริหารพัสดุนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดจำนวน เก้า วิชานะคะ มีวิชาอะไรบ้างเราไปดูกันนะคะ วิชาแรกนะคะ จะเป็นการกำหนดความต้องการ การวางแผนและการจัดหาพัสดุ วิชาที่สองนะคะ จะเป็นการจัดทำร่างขอบเขตของงานและรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุ วิชาที่สามนะคะ การกำหนดราคากลางของพัสดุและราคากลางงานก่อสร้างนะคะ วิชาที่สี่จะเป็นการดำเนินการจัดหาพัสดุโดยวิธีการต่างๆ วิชาที่ห้าจะเป็นการจัดทำข้อตกลงหรือสัญญานะคะ วิชาที่หก การบริหารสัญญา การตรวจรับและการควบคุมงาน วิชาที่เจ็ดนะคะ เป็นวิชาเทคนิคการบริหารพัสดุนะคะ วิชาที่แปดนะคะ การอุทธรณ์ การร้องเรียนและการชิ้นงาน วิชาที่เก้านะคะ จะเป็นวิชาการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและผู้ประกอบการในการป้องกันการทุจริตนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหมวดของกลุ่มวิชาความรู้ทั่วไปและการบริหารงานนะคะ ก็จะมีอยู่สามวิชานะคะ วิชาที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นวิชาคุณธรรม และจริยธรรมของผู้ปฏิบัติงานด้านพัสดุนะคะ วิชาที่สองก็จะเป็นวิชาบริหารโครงการนะคะ Project Management นะคะ วิชาที่สามก็จะเป็นวงจรการบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ Cycle นะคะ ต่อไปก็จะเป็นหมวด การปฏิบัติงานในระบบ อิเล็กทรอนิกส์นะคะ จะมีอยู่ทั้งสิ้น ห้า วิชานะคะ วิชาแรกนะคะจะเป็นการจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้าง วิชาที่สองก็จะเป็นการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจง วิชาที่สามก็จะเป็นการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีคัดเลือกนะคะ ต่อไปก็เป็นวิชาที่สี่นะคะ จะเป็นการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีตลาดอิเล็กทรอนิกส์ e-market นะคะ แล้วก็วิชาที่ห้านะคะ จะเป็นการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ e-bidding นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหมวดกรณีศึกษานะคะ กรณีศึกษาก็จะมีอยู่วิชาเดียวนะคะ ก็คือ เอ่อกรณีศึกษาเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหมวดการบรรยายพิเศษนะคะ หมวดการบรรยายพิเศษก็จะมีอยู่สองวิชานะคะ วิชาที่หนึ่ง คุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานของรัฐนะคะ ต่อไปวิชาที่สองนะคะ จะเป็นเทคนิคการป้องกันความเสี่ยงในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะคะ ต่อไปจะเป็นวิชาเฉพาะนะคะ วิชาเฉพาะเนี่ยจะมีอยู่ ยี่สิบ วิชานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ หมวดการเรียนการสอนนะคะจำนวน สิบเอ็ด วิชานะคะ แล้วก็กลุ่มวิชาความรู้ด้านกฎหมายระเบียบและข้อบังคับนะคะ เเราดูนะคะ ในกลุ่มนี้นะคะจะมีอยู่ทั้งหมด หก วิชานะคะ ได้แก่วิชาอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ วิชาแรกนะคะจะเป็นระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมการจัดงานและการประชุมระหว่างประเทศ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ วิชาที่สองนะคะจะเป็นวิชาพระราชบัญญัติเงินคงคลัง พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ วิชาที่สามนะคะจะเป็นวิชาประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องคำสั่งทางปกครองที่ต้องระบุเหตุผลไว้ในคำสั่งหรือในเอกสารแนบท้ายคำสั่งนะคะ วิชาที่สี่นะคะจะเป็นพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ วิชาที่ห้านะคะจะเป็นวิชาพระราชบัญญัติธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติม ต่อไปก็เป็นวิชาที่หกนะคะ จะเป็นระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการปกครองดูแลบำรุงรักษาและการใช้ที่ราชพัสดุ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกลุ่มวิชาความรู้ทั่วไปและการบริหารงานนะคะ จะมีอยู่ทั้งสิ้นนะคะ ห้า วิชานะคะ มาดูนะคะ วิชาแรกจะเป็นการบริหารความเสี่ยงและการควบคุมภายในที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้าง วิชาที่สองนะคะ จะเป็นเทคนิคการเจรจาต่อรอง วิชาที่สามจะเป็นเทคนิคการให้คำปรึกษาและแนะนำทางเลือก วิชาที่สี่ จะเป็นการบริหารเวลาเพื่อการวางแผนงานอย่างมีประสิทธิภาพ วิชาที่ห้านะคะ ก็จะเป็นการประเมินความคุ้มค่านะคะ ต่อไปก็จะเป็นหมวดการปฏิบัติงานในระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ จำนวนเจ็ดวิชานะคะ มีวิชาอะไรบ้างไปดูกันนะคะ วิชาแรกนะคะ จะเป็นการจ้างที่ปรึกษาโดยวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปนะคะ วิชาที่สองก็จะเป็นการจ้างที่ปรึกษาโดยวิธีคัดเลือก วิชาที่สามก็จะเป็นการจ้างที่ปรึกษาโดยวิธีเฉพาะเจาะจง วิชาที่สี่การจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างโดยวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป วิชาที่ห้านะคะ จะเป็นการจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างโดยวิธีคัดเลือก วิชาที่หกนะคะ การจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจง วิชาที่เจ็ดนะคะ จะเป็นการเพิ่มสินค้าใน e-catalog และการเสนอราคานะคะ ต่อไปก็จะเป็นหมวดการบรรยายพิเศษนะคะ จะมีอยู่สองวิชานะคะ วิชาแรกนะคะ จะเป็นเทคนิคเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดหาที่เกิดประโยชน์สูงสุดต่อหน่วยงานภาครัฐนะคะ วิชาที่สองก็จะเป็นมิติใหม่ของกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ นี่คือ ยี่สิบ วิชาของหมวดวิชาเฉพาะนะคะ สำหรับ เทคนิคหรือว่าแนวทางที่เราจะ ไปอ่านหนังสือหรือตำรับตำราเพื่อที่จะเตรียมตัวสอบนะคะ ในตอนที่ ดิฉันนะคะ ได้ไป หากรมบัญชีกลางนะคะ กรมบัญชีกลางก็แนะนำมานะคะว่าในการออกสอบก็จะออกสอบอย่างกับ แนวที่ผ่านๆมานะคะ ก็คือไม่พ้นไปจากนี้นะคะ แล้วก็ในการออกสอบของกรมบัญชีกลางเนี่ยเขาแนะนำว่านะคะ ในการที่เราจะฟังคลิปนะคะ เวลาอาจารย์บรรยายเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะฟังนะคะ ฟังซ้ำ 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 แล้วก็ดูว่าอาจารย์บรรยายเนี่ยอาจารย์พูดอะไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าเนื้อหาที่จะนำมาออกสอบเนี่ยจะเป็นลักษณะที่อาจารย์บรรยายนะคะ เหมือน ในการบรรยายอาจารย์ก็จะอธิบายนะคะ เนื้อหาที่อาจารย์อธิบายตรงนั้นแหละค่ะที่จะนำมาออกข้อสอบแล้วก็ขณะเดียวกันเขาบอกว่านะคะให้เราไปดูนะคะ เกณฑ์ในการสอบและก็การผ่านการสอบนะคะเขาจะบอกมาเลยว่าในแต่ละวิชาเนี่ยจะมีจำนวนทั้งหมดกี่ข้อนะคะเราก็ไปดูนะคะในในตัวที่กรมบัญชีกลางออกคู่มือการฝึกอบรมนะคะ หลักสูตรที่เป็นหลักสูตร C สอง นะคะหลักสูตรหัวหน้าเจ้าหน้าที่ระดับกลางนะคะว่าหลักสูตรนี้นะคะเขาแนะนำอะไรไว้บ้างนะคะเขาจะแนะนำขอบเขตเนื้อหาวิชานะคะที่เราเรียนแต่ละวิชานะคะว่าเราต้องดูอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวดิฉันจะมา ทำคลิปให้ดูอีกครั้งนึงนะคะว่าเราต้องดูอะไรบ้างนะคะ แต่ในส่วนที่กรมบัญชีกลางแนะนำมาก็คือเอ่อการทดสอบและเกณฑ์การผ่านการฝึกอบรมนะคะ ในส่วนนี้นะคะกรมบัญชีกลางก็บอกว่าไปดูนะคะไปดูว่าแต่ละวิชาเนี่ยที่เขาขมวดมาจะออกกี่ข้อตรงนี้แหละค่ะที่จะเป็นแนวในการที่เราจะไปเตรียมตัวในการอ่านหนังสือแล้วก็เตรียมตัวว่า ในการเก็งหรือว่าการ จำข้อสอบนะคะหรือว่าความรู้นะคะ บางครั้งเราไม่ก็ไม่จำเป็นต้องจำก็ได้นะคะเพราะว่า ในวิชาที่เราปฏิบัตินะคะเราจะเป็นการปฏิบัติแล้วก็เราก็สามารถนำการปฏิบัติตรงนั้นนะคะมาทำข้อสอบได้นะคะขณะเดียวกันนะคะเราก็ ดูแนวนิดนึงนะคะว่าเขาจะออกสอบนะคะในแต่ละวิชานะคะมีกี่ข้อแล้วก็เราก็ไปดูตรงนั้นนะคะเดี๋ยวดิฉันให้ดูนะคะว่ามีทั้งหมดหนึ่งร้อยข้อประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ จะเป็นหมวดการเรียนการสอนนะคะถ้าเขาจะออกสอบในกลุ่มวิชาความรู้ด้านกฎหมายระเบียบและข้อบังคับเนี่ยนะคะจะมีถึงจำนวนทั้งหมดสี่สิบข้อเลยนะคะ วิชาที่เกี่ยวกับหมวดนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดยี่สิบวิชานะคะสี่สิบข้อมีวิชาอะไรกันบ้างไปดูนะคะ จะมีพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะวิชาพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะวิชาบัญชีราคามาตรฐานครุภัณฑ์บัญชีราคามาตรฐานสิ่งก่อสร้าง แล้วก็วิชาที่สี่ก็จะเป็นวิชาระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินเกี่ยว กับค่าใช้จ่ายในการบริหารงานของส่วนราชการพศสองห้าห้าสามนะคะแล้วก็จะเป็นวิชา ระบบการบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ จี เอฟ เอ็ม เอส นะคะแล้วก็วิชาที่หกนะคะก็จะเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพศสองพั พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ วิชาที่เจ็ดก็จะเป็นวิชาพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ ต่อไปจะเป็นวิชาที่แปดนะคะ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการให้หรือรับของขวัญของเจ้าหน้าที่ของรัฐ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปวิชาที่เก้านะคะ ก็จะเป็นระเบียบว่าด้วยการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ต่อไปเป็นวิชาที่สิบนะคะ วิชาพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พศสองห้าสามเก้า นะคะ ต่อไปเป็นวิชาที่สิบเอ็ดนะคะ วิชาพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ ต่อไปเป็นวิชาที่สิบสองนะคะ วิชาข้อสังเกตจากการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ วิชาที่สิบสามนะคะ จะเป็นวิชาพระราชบัญญัติความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐนะคะ ต่อไปเป็นวิชาที่สิบสี่นะคะ วิชาประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่เกี่ยวข้องกับการพัสดุนะคะ ต่อไปเป็นวิชาที่สิบห้า วิชาพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ต่อไปเป็นวิชาที่สิบหกนะคะ วิชาพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปเป็นวิชาที่สิบเจ็ดนะคะ วิชาระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม การจัดงานและการประชุมระหว่างประเทศ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ ต่อไปเป็นวิชาที่สิบแปดนะคะ เป็นวิชาพระราชบัญญัติเงินคงคลัง พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปเป็นวิชาประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องคำสั่งทางปกครองที่ต้องระบุเหตุผลไว้ในคำสั่งหรือในเอกสารแนบท้ายคำสั่งนะคะ ต่อไปเป็นวิชาที่ยี่สิบนะคะ วิชาพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ ต่อไปเป็นวิชาที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ วิชาพระราชบัญญัติธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ ต่อไปเป็นวิชาที่ยี่สิบสองนะคะ วิชาระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการปกครอง ดูแลบำรุงรักษาและการใช้ที่ราชพัสดุ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ ต่อไปจะเป็นกลุ่มวิชาความรู้ด้านการบริหารพัสดุนะคะ จะออกข้อสอบจำนวน สามสิบ ข้อนะคะ ประกอบด้วย เก้า วิชานะคะ มีวิชาอะไรบ้างไปดูกันนะคะ วิชาแรกก็คือเป็นวิชาการกำหนดความต้องการ การวางแผนและการจัดหาพัสดุ วิชาที่สองนะคะจะเป็นวิชาการจัดทำร่างขอบเขตของงาน และรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุ วิชาที่สามก็จะเป็นวิชาการกำหนดราคากลางของพัสดุและราคากลางของงานก่อสร้างนะคะ วิชาที่สี่นะคะจะเป็นวิชาการดำเนินการจัดหาพัสดุ โดยวิธีการต่างๆ วิชาที่ห้านะคะจะเป็นวิชาการจัดทำบันทึกหรือข้อตกลงหรือสัญญานะคะ วิชาที่หก จะเป็นวิชาการบริหารสัญญาการตรวจรับและการควบคุมงาน วิชาที่เจ็ดนะคะจะเป็นวิชาเทคนิคการบริหารพัสดุ วิชาที่แปดจะเป็นวิชาการอุทธรณ์การร้องเรียนและการทิ้งงานนะคะ วิชาที่เก้านะคะก็จะเป็นวิชาการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและผู้ประกอบการในการป้องกันการทุจริตนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหมวดการปฏิบัติงานในระบบ อิเล็กทรอนิกส์นะคะ จะออกข้อสอบทั้งทั้งหมดนะคะจำนวน ยี่สิบ ข้อนะคะ ประกอบด้วยนะคะ สิบสอง วิชานะคะ วิชาแรกนะคะ จะเป็นวิชาการจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ วิชาที่สองจะเป็นการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจง วิชาที่สามการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีคัดเลือก วิชาที่สี่นะคะจะเป็นวิชาการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีตลาดอิเล็กทรอนิกส์ e-market นะคะ วิชาที่ห้านะคะจะเป็นวิชาการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ e-bidding นะคะ ต่อไปจะเป็นวิชาที่หกนะคะ วิชาการจ้างที่ปรึกษาโดยวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป ต่อไปเป็นวิชาที่เจ็ดนะคะ วิชาการจ้างที่ปรึกษาโดยวิธีคัดเลือกนะคะ ต่อไปเป็นวิชาที่แปดนะคะ วิชาการจ้างที่ปรึกษาโดยวิธีเฉพาะเจาะจงนะคะ ต่อไปเป็นวิชาที่เก้า วิชาการจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างโดยวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปนะคะ ต่อไปเป็นวิชาที่สิบนะคะ วิชาการจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างโดยวิธีคัดเลือก ต่อไปเป็นวิชาที่สิบเอ็ดนะคะ วิชาการจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจงนะคะ ต่อไปเป็นวิชาที่สิบสองนะคะ จะเป็นวิชา การเพิ่มสินค้าใน e-catalog และการเสนอราคานะคะ สำหรับนะคะ หมวดกรณีศึกษานะคะ จะออกข้อสอบจำนวน สิบ ข้อนะคะ ก็จะเป็นวิชากรณีศึกษาเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ถ้าจะทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ในช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ จะให้เพื่อนๆนะคะ กดมาที่ชื่อช่องที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ กดเข้ามาแล้วนะคะ จะปรากฏหัวข้อ Playlist นะคะ ในหัวข้อ Playlist นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแนวข้อสอบนะคะ จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องนะคะ เอ่อ เนื้อหาบทเรียนนะคะ แบบทดสอบหลังการเรียน แล้วก็หลักสูตรต่างๆนะคะ ดิฉันจัดทำเอาไว้นะคะ ไว้ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางในการเอ่อสอบนะคะ หลายคลิปแล้วค่ะ เชิญเพื่อนๆนะคะ ไปดูกันได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเอ่อทบทวนบทเรียนที่อาจารย์ได้เรียนมานะคะ ดิฉันได้จัดทำคลิปเอาไว้ทั้งหมดแล้วค่ะ ในที่นี้ก็จะแบ่งเป็นห้องๆนะคะ เพื่อนๆสนใจห้องไหนก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ วันสอบนะคะ อย่าลืมเตรียมตัวให้เรียบร้อยนะคะ เอ่อ ก็คือนะคะ เอ่อ ให้เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงนะคะ หรือเอกสารอื่นที่ทางราชการให้ไว้ ซึ่งมีรูปถ่ายมีชื่อสกุล แล้วก็มีเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ระบุชัดเจนนะคะ ต้องเป็นฉบับจริงเท่านั้นนะคะ โดยเอกสารดังกล่าวนะคะ ต้องไม่หมดอายุมาแสดงในวันทดสอบ หากไม่ตรงกับหลักฐานการแสดงตนเพื่อเข้าห้องสอบ จะไม่อนุญาตให้เข้าสอบโดยเด็ดขาดนะคะ แล้วก็เตรียมดินสอที่มีความเข้มนะคะ เท่ากับ สอง บี หรือมากกว่านะคะ ปากกาสีน้ำเงินนะคะ ยางลบดินสอนะคะ และสามารถตรวจสอบที่นั่งสอบได้จากผังที่นั่งสอบ โดยจะติดไว้บริเวณหน้าห้องสอบนะคะ เอ่อ ก็อวยพรนะคะ ให้เพื่อนๆทุกๆท่านที่จะสอบ ซี สอง นะคะ ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้นะคะ สอบผ่านกันทุกคนนะคะ ขอให้สอบผ่าน ขอให้อ่านตรงที่กรมบัญชีกลางจะนำไปเป็นข้อสอบ แล้วก็อ่านแนวข้อสอบนะคะ ให้ตรงกับที่เราอ่าน ให้ตรงกับที่เราเก็งเอาไว้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อี พี หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ อี พี นี้ก็ลากันไปแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ ลากันไปด้วยความน่ารักของน้องอลิสนะคะ น้องอลิสของเรานะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ มาติดตามน้องอลิสนะคะ แล้วก็มาติดตามเนื้อหาบทเรียนนะคะ แล้วก็ความรู้ แล้วก็สาระดีๆนะคะ ได้จากช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ทุกท่าน ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ